ในช่วงที่ผ่านมาดอยอินทนนท์ก็ fever เหมือนกันนะคะ มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลขึ้นไปชมความงดงามของดวงอาทิตย์รวมถึงสัมผัสอากาศหนาวด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งอย่างในคืนเขาดาวเนี่ย
อืม ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวนับหมื่นคนเลยนะคะ
โอ้โฮ
ไปรอชมแสงแรกของปี 2569 ซึ่งในห่วงปีที่ผ่านมาก็พบเหมยขาบ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 68 เนี่ยจนถึงปีนี้ต้นปี
อืม ค่ะ
พบไปแล้วประมาณ
อ๋อ
20 กว่าครั้งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง พบเหมยขาบครั้งที่ 27 เช้านี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 3 องศาเซลเซียสค่ะ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ยังคงพบเหมยขาบ หรือน้ำค้างแข็งต่อเนื่องนะคะ เป็นครั้งที่ 27 ของฤดูหนาวปีนี้ค่ะ โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาบนอากาศบนยอดดอยและกิ่วแม่ปานอากาศเปิด ทัศนวิสัยดีเยี่ยม คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมาก เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวชมธรรมชาติ ซึ่งข้อมูลจากหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก็บอกว่าช่วงเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดที่ยอดดอย 3 องศาเซลเซียส พบว่ามีเหมยขาบบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยาน อุณหภูมิยอดหญ้าลบ 0.5 องศาเซลเซียสค่ะ และอีกจุดคือบริเวณกิโลเมตรที่ 43 ถึง 44 อุณหภูมิยอดหญ้าติดลบ 2 องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานเช้านี้ค่ะ อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส ที่ทำการอุทยาน 8 องศาเซลเซียส อากาศหนาวเย็นตลอดทั้งวันค่ะ โดยวันส่งท้ายวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ เมื่อวานนี้นะคะ 4 มกราคมที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้ว 4,574 คน เป็นชาวไทย 2,796 คน และชาวต่างชาติ 1,778 คนนั่นเองค่ะ